FARI Channel กด sub กด sub กด sub สู่100,000 subscriber นะจ๊ะ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็กลับมาพบกับพวกเราในช่อง FARI Channel นะครับ หลังจากที่เราไม่ทำคลิปกันมาเป็นเวลาประมาณ 1 ปีใช่ไหม
ใช่ประมาณเกือบปีอ่ะเกือบปีได้
ใช่เกือบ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 ปีเลยครับ
เราจะกลับมาแกล้งยายก็คือจากที่เราแบบไม่ได้กลับมาบ้านด้วยไม่ได้กลับมาบ้านนานก็คือไม่ได้เจอยายนานก็คือ
ก็หลายเดือนอยู่
ใช่ก็คือ ถือโอกาสแกล้งซะเลยกลับมาทั้งทีแกล้งซะเลย
ใช่แกล้งซะเลยกลับมาคิดถึงด้วยแหละเลยแกล้งอะไรเงี้ย
ถ้ายายมาดูคลิปนี้ก็คือบอกคิดถึงนะถึงแกล้ง
ใช่แถวนี้เป็นไง
เราไปดูกันดีกว่าไม่บอกเลยวันนี้เราจะแกล้งอะไร
ไปดูนะครับเจอกัน
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ตั้งกล้องมาที่เรียบร้อยแล้ว
นู่น
แผนเรียบร้อยแล้ว
แผนเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูแผนกันว่าจะเป็นไงแต่ตอนนี้ต้องรอยายกลับมาก่อนเพราะว่ายายไปเรียนหนังสือครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเจอกันตอนยายกลับมา
A few moments later.
โต๊ะอยู่ไหนเนี่ยกำลังถึงแล้วใช่ปะ อ๋อโอเคโอเคนี่มันอยู่ที่บ้านแล้ว มีเรื่องจะ คุยด้วยหน่อยนึง นี่มานะ
อัสสลามุอะลัยกุม
อ้าวกุมสลาม ไปไหนมาเนี่ย
ก็มานี่แหละ
อ๋อ
มาเที่ยวเล่น
ไปเรียนหนังสือมาเหรอ
เออเออ
มานั่ง มีเรื่องจะคุยหน่อย
สวัสดีจ้า
เป็นไงเหนื่อยป่ะเรียนมา
เหนื่อยสิ
เดินหรือปั่นจักรยาน
เหนื่อย ก็ถีบจักรยานแหละแต่มันก็ต้องออกกำลัง มีอะไรล่ะ
ไอ้เด็กไปไหนล่ะ
เอาน้ำก่อน
นี่วันนี้ก็มันดีหนีเลย
ปวดท้อง
บางจะแต่งงานกับแฟนบางอะโตะ
แล้วก็
ใช่
ไม่บอกคุณแม่เหรอจ๊ะ
ก็ ว่าจะบอกอยู่แต่มาปรึกษาโต๊ะก่อนไง
แต่งกับมันก็ดี เพราะว่า มันบาป มันต้องแต่ง ใช่ปะล่ะ
แต่ว่ามันติดอยู่ที่ว่ามันติดอยู่เรื่องเดียวเลยและเรื่องสำคัญด้วย
อะไรล่ะ
<sighs> ไม่มีเงิน
แล้วไม่บอกคุณแม่อะไรมั่งล่ะ ไม่ปรึกษาเขาล่ะ
ก็มาปรึกษาโต๊ะก่อนไงถ้าบอกไปเดี๋ยวเขาไม่มีเงินเขาก็ไม่ให้แต่ง โต๊ะว่าไงดี
มันดีแต่งน่ะมันดี
มีว่ามีพอมีให้ยืมป่ะ
ก็มีเหมือนกันแต่จะมากมายไม่มีแต่มีนะมีพอมี แต่เยอะมากไปก็ถ้าเขาเรียกเยอะเขาคงไม่มีอ่ะถ้าพอประมาณก็โอเค
ไม่เยอะมากหรอก
ร้านนึงอ่ะ
เท่าไหร่นะเธอ
โหล้านหนึ่งโหล้านหนึ่ง ซอฟ
ไหวป่ะล้านหนึ่ง
ฮะ
ไหวป่ะล้านหนึ่ง
โอ้โห จะเอาโต๊ะทำที่ไหนโต๊ะก็อาศัยพวกลูกๆนี่แหละกินทำให้แล้วมาเก็บไว้ได้มั่ง
ไม่มีหรอ
ไม่มีแต่มันไม่ถึงลูกโอ้เงินขนาดนั้นอะปวดหัวเหมือนกันนะ
แสดงว่าไม่มีอะดิ
ไม่มีหรอกลูกมันมีไม่ถึง
ก็หาให้ได้ไหมล่ะ
เฮ้ยโต๊ะ
ฮะ
หาให้ได้ไหม
หายได้ไหมล่ะ
โอ้จะไปหาที่ไหนนะไม่มีหรอกลูกใครจะมาหิมตอนนี้เงินน่ะลำบากลูก พอพูดให้ช่วยเหลือกันน่ะแรงแล้วก็พอได้แต่เงินน่ะรู้สึกว่าแต่ยากนะ
เธอลดให้หน่อยได้ไหมอะ
ฮะ
ลดให้หน่อยได้ไหม ยังไม่ถึง
900,000
900,000
โอ้900,000ลูก900,000เนี่ยมีไม่ถึงลูก
ลดให้อีกได้ไหม
8ละกัน800,000
800,000ได้ไหม800,000ตัวพอไหม
มีมันไม่ถึงมีแต่มันมีไม่ถึงลูก
ลดอีกได้ไหมเอาแบบสุดๆเลย
มันฟรีแล้วกันฟรี
ฟรีเลย
ฟรีเลยไม่เอาละ ไม่เอาก็ได้
มันต้องให้เขามั่งไม่ได้ไม่ให้เขาไม่ได้หรอกน่าเกลียด
สัก1,000มีไหม
โอ้โหอย่างนั้นน่ะละง่ายเลยลูก
ขออะไรได้ไหม
ขอได้ไหม เออโต๊ะงั้น ขอแบบว่า สัก1,000แล้วกัน
ซับจะหยิบไปน่ะ
ตรงไหนอะ
ในกระเป๋าโต๊ะ
มันจะมีที่แล้วนี่
ยกกระเป๋าโต๊ะมาเลย
นี่ปะ โอ้ยหนัก
นั่นแหละ
หนักหนัก
หนักไอ้หิน
พั นหนึ่งพอไหมเนี่ย
หิน
พอไหมเฟิร์น
นะ
1,000
น้อยไป
<laughs> น้อยไปนะ
งั้นเป็นสองแล้วโต๊ะ
งั้นสองได้โต๊ะ
พอปะ
สักสามไหม
พอ
งั้นสองอะ
พอปะฮะ
ในมือยังไม่หมดเลยในมืออ่ะ
เฮ้ยงั้นสามเลยโต๊ะ
มีเท่าไหร่โต๊ะนั้นมีเท่าไหร่อ่ะ
ไม่เท่าไหร่
หมดแล้วแค่นั้นแหละ
สักสี่ก็สักสี่สุดละสักสี่
ขอ สี่พอปะได้อยู่ใช่ไหม
ยังไม่หมดเลยในมืออะในมืออะ
ขออีกสัก
ห้าหกเจ็ด
ต้นไปแล้ว
มี8,000
โอเค
อ่ะโอเคขอหมดเลยแล้วกัน
8,500
โอเค
โอเค
พอฮะ
โอ้ พอแล้วเธอพอแล้วใช่ไหม
ค่ะไป
โอเคโต๊ะเดี๋ยวถ้าวางแต่งวันไหนเดี๋ยว
ส่งการ์ดมา
มาบอกนะเดี๋ยวบอกเดี๋ยวส่งการ์ดมา
อืม
โอเค ไปแล้วโต๊ะ
ไปทำไปกลุ่ม
โอเคเดี๋ยวเจอกันนะบาย
เดี๋ยวเฮ้ย
ได้แต่งแล้วเว้ย ได้แต่งแล้วเว้ย
เงินในกระเป๋ากูหมดเลยเนี่ย หลอกกูเปล่าเนี่ย
โอเคครับทุกคนนี่ก็ได้มาแล้วทั้งหมดเท่าไหร่นะได้นับที่
8,500ลองนับดูดิใช่ป่ะ
แบบที่บอก
เรียงร้อยเลย8,500โอ้โหได้8,500แบ่งคนเท่าไหร่วะ8,500แบ่งคนเท่าไหร่
เขา4,000
โห
ที่เหลือคนละพัน เดี๋ยวเราไปกินขนมก่อนแล้วเดี๋ยวเงินเดือนออกแล้วเราเอาให้มาคืนให้แล้วไปหมุนเนี่ยหมุน
เอามาคืนให้ โอเค แล้วตอนนี้โต๊ะจะเป็นไงบ้างวะเนี่ย
แล้วกูจะกินอะไรวะเนี่ยหมดเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาเฉลยแล้วก็เอามาคืนให้ทีหลัง
ใช่ครับ โอเคครับ
ครับทุกคนก็เป็นไงบ้างครับคลิปนี้ของพวกเราที่ดูก็อาจจะแบบว่า
อย่าดราม่านะ
อย่าดราม่านะเราแค่แกล้งแบบ
ใช่แล้วมาคืน
ขำๆเฉยๆแต่สุดท้ายเราก็เอามาเงินมาให้ยายอยู่ดีแหละครับ
ครับเดี๋ยวไปเจอกันจะใครจะด่าเลย
ใครด่าเลยตอนนี้เรากำลังกลับมาแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปนะ
แล้วเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับว่าพวกเราจะมาแกล้งอะไรอีกแล้วไปเจอกันครับ
ใช่ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไปดีกว่า